วิทยาลัยการอาชีพ 2 ขอนำเสนอการปฏิบัติงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ภายในการบริหารงานของคณะกรรมการดังนี้ นางสาวจันทรา ส่งศรี ประธานกรรมการบริหารองค์การ นายศักดา สิมเสมอ รองประธานกรรมการ นายวิรชาติ ขวดแก้ว รองประธานกรรมการ นายอัศวิน กิ่งจำปา รองประธานกรรมการ นายวุฒิชัย มหาวัน หัวหน้างานกิจกรรม กรรมการ และเลขานุการ นางสาวสุมาพันธ์ คำยิ่ง ครูที่ปรึกษาองค์การ กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ ในการดำเนินกิจกรรมและกิจการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 ได้จัดกิจกรรมสอดคล้องกับแผนคนดีและคนเก่งดังนี้ โครงการพัฒนาคนดีและคนเก่งมี 10 แผนงาน โครงการเป้าหมายที่ 1 ว่าด้วยกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา 5 แผน ได้แก่ 1.1 แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร โครงการเสริมสร้างประชาธิปไตย เลือกตั้งคณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพ โครงการวันงดสูบบุหรี่โลก โครงการฟิกอิตจิตอาสา 1.4 แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม โครงการสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีลอยกระทง โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 1.5 แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม โครงการปรับปรุงห้องเรียน โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เป้าหมายที่ 2 ว่าด้วยกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา 5 แผนได้แก่ 2.1 แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน โครงการทดสอบมาตรฐานฝีมือทางวิชาชีพ 2.2 แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ 2.3 แผนพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงการหารายได้ระหว่างเรียน เรียนรู้สร้างอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียน โครงการฟินดี We Can Do ซีซั่น 4 ส่งเสริมการออม โครงการฟินดี Money Week Gift for Mom 2.4 แผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ โครงการวันสุนทรภู่รำลึกและภาษาไทยแห่งชาติ โครงการประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 2.5 แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสื่อสารสากล โครงการพัฒนาส่งเสริมภาษาต่างประเทศ โครงการทดสอบวัดระดับความสามารถภาษาอังกฤษเทียบเคียงมาตรฐานสากล CEFR โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ English Camp สภาพโดยทั่วไป และสำนักงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 มีห้องสำนักงานสวยงามเป็นจุดศูนย์กลางให้บริการแก่สมาชิก มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมไปถึงแบบแผนปฏิบัติงาน และโครงการขององค์การ แผนภูมิคณะกรรมการการบริหารองค์การ แผนภูมิตารางสถิติ แผนภูมิตารางปฏิทินกิจกรรม มีความสะอาดเป็นสัดส่วน โต๊ะทำงาน อุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานอย่างครบถ้วน รางวัลระดับจังหวัด นายอภิวิทย์ เชียงดี นายกองค์การนักวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพ 2 เข้าร่วมพิธีการเปิดประชุมทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน จังหวัดแพร่ ประจำปีการศึกษา 2564 นายวุฒินันท์ จันทอง ประธานกรรมการนักองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 ร่วมเป็นประธานการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ ประจำปีการศึกษา 2564 และร่วมเป็นรองประธานกรรมการฝ่ายประมวลผล และจัดทำเกียรติบัตรสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประเมินสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษา เพื่อแก้ปัญหาความยากจนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 ผลการประเมินสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ นวัตกรรมอาชีวศึกษา เพื่อแก้ปัญหาความยากจนประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ชุดควบคุมการเลี้ยงจิ้งหรีด ประเภทที่ 2 สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เครื่องปั้นขนมไข่เต่า รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง อุปกรณ์ช่วยลากถังแก๊ส LPG อเนกประสงค์ รางวัลชมเชย เครื่องอัดถ่าน ประเภทที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานทดแทนเพื่อการเกษตร รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ระบบป้องกันความปลอดภัย ผู้ใช้เครื่องย่อยวัชพืชด้วยพลังงานทดแทน รองชนะเลิศอันดับ 3 เหรียญทอง รถปูผ้ายางคลุมดินพลังงานทดแทน ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน รองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญเงิน หุ่นยนต์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด-19 รางวัลระดับภาคประจำปีการศึกษา 2564 งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาคเหนือ นางสาวศศิวิมลมูลสาร ชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ในการประกวดพูดในที่สาธารณะเป็นภาษาอังกฤษ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 เรามุ่งพัฒนาสร้างคนดี สร้างคนเก่ง สู่สังคมประเทศชาติต่อไป
วิทยาลัยการอาชีพสองของเรา ร่วมขัดเกลา